วิสัยทัศน์ To lead a sustainable Thai digital society through ecosystem and partnership ขับเคลื่อนสังคมไทยสู่สังคมดิจิทัลอย่างยั่งยืน ร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจ วิสัยทัศน์ของ AIS มุ่งเน้นให้บริษัทเป็นผู้นำในการสร้างสังคมดิจิทัลที่ยั่งยืนในประเทศไทย โดยเน้นความร่วมมือ ไม่ใช่เพียงการเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายหรือโทรคมนาคมเท่านั้น แต่ยังมีการร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจอื่น ๆ เพื่อสร้างระบบนิเวศดิจิทัลที่เชื่อมโยงหลายภาคส่วน พันธกิจ Empowering Life and Business with Trusted Connectivity, Digital Innovation and Exceptional Experience เติมเต็มการใช้ชีวิตและธุรกิจด้วยความเชื่อมั่นในโครงข่ายดิจิทัลที่ล้ำสมัยและประสบการณ์เหนือระดับ พันธกิจมุ่งเน้นให้เติมเต็มการใช้ชีวิตและธุรกิจผ่าน เอ ความเชื่อมั่นในโครงข่ายดิจิทัลที่มีคุณภาพ บี นวัตกรรมดิจิทัล ซี ประสบการณ์เหนือระดับ ซึ่งหมายถึงการบริการที่รวดเร็ว เชื่อถือได้ มีฟีเจอร์หรือบริการเสริมที่ใช้ง่ายและให้ความพึงพอใจสูงต่อลูกค้าทั้งบุคคลและองค์กร Five Digital Capabilities วัน ไฟว์ จี Ecosystem ทู เอ ไอ and Data Analytics ทรี Digital Platform and เอ พี ไอ เอส โฟร์ Industry Transformation ไฟว์ Intelligent Network and Cloud S Strength โครงข่ายโทรคมนาคมที่แข็งแรงและมีการลงทุนสูง ทำให้สามารถให้บริการที่ Trusted and ประสิทธิภาพ AIS Plus ทู ความสามารถในการสร้าง Ecosystem ด้วยพันธมิตรเช่น เอส เอ็ม อี สตาร์ทอัพ คู่ค้าเทคโนโลยีต่างชาติ South Plus One มีทักษะบุคลากรและการพัฒนาคน พร้อมรองรับบริการดิจิทัลครบวงจร AIS Plus One การยอมรับจากตลาดและลูกค้าทั้งบุคลากรและองค์กรว่าเป็นผู้ให้บริการที่ครบถ้วนและไว้วางใจได้ ดับเบิลยู Weaknesses การลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีมีต้นทุนสูงและใช้เวลาใน อาร์ โอ ไอ นาน ความซับซ้อนในการประสานงานกับพันธมิตรหลายภาคส่วนอาจมีความล่าช้า ปัญหาข้อจำกัดด้านกฎหมายหรือการแข่งขันระหว่างพันธมิตรเอง ความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล ความเชื่อมั่นของผู้ใช้หากเกิดปัญหาเครือข่ายล่ม ความคาดหวังของลูกค้าที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ประสบการณ์เหนือระดับ ต้องไม่เพียงแค่เร็วมาก แต่ต้องเสถียร ปลอดภัย และบริการหลังการขายดี O Opportunities ความต้องการ Digital Transformation ในภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี ภาครัฐที่สูงขึ้น โดยเฉพาะหลังผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แนวโน้มธุรกิจใหม่ เช่น เอ ไอ Edge Computing Internet of Things Generative เอ ไอ ซึ่งสามารถขยายบริการและโซลูชันใหม่ ๆ ได้ การสนับสนุนจากภาครัฐเรื่องดิจิทัล กฎหมาย นโยบายเศรษฐกิจดิจิทัล ความร่วมมือระหว่างประเทศ และการขยายบริการข้ามพรมแดน หาก AIS มีขีดความสามารถ แนวโน้มของผู้บริโภคที่ใช้บริการออนไลน์มากขึ้น ความต้องการเน็ต คลาวด์เพิ่มขึ้น ที Threats การแข่งขันจากผู้ให้บริการรายอื่นที่อาจหวังใช้เทคโนโลยีคล้ายกัน เช่น ห้าจี คลาวด์แพลตฟอร์ม การเปลี่ยนแปลงด้านกฎหมายกฎระเบียบของรัฐ เช่น ด้านความเป็นส่วนตัว การถือครองคลื่นความถี่ หรือกฎหมายคุ้มครองข้อมูล ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยไซเบอร์ การโจมตีข้อมูล เฟกนิวส์ หรือความเสี่ยงเชิงเทคนิคที่ทำให้เสียชื่อเสียง ความเปราะบางของซัพพลายเชน ราคาสินค้า อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ความคาดหวังของลูกค้าที่เปลี่ยนเร็ว ถ้าไม่อัปเดตเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมก็อาจถูกแทนที่โดยคู่แข่งได้